แอปพลิเคชัน Pole Management เป็นแอปพลิเคชันที่จะมาช่วยให้การบริหารจัดการคลังพัสดุประเภทเสาไฟฟ้า สามารถบันทึกการวางตำแหน่งเสาในรูปแบบ Virtual เสมือนจริงจากภาพถ่าย สามารถบันทึกการเบิกเสา สามารถตรวจสอบประวัติการเบิก การรับเสา และที่ว้าวมากๆเลยค่ะ คือสามารถแจ้งข้อมูลการเบิกเสาไฟฟ้า ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ในรูปแบบ Flex Message ทันสมัย เข้าใจง่าย สะดวก ทั้งผู้จ่ายพัสดุและผู้รับพัสดุค่ะ
การใช้งานแอปพลิเคชัน Pole Management แอปพลิเคชัน Pole Management จะเป็นแอปที่เอามาใช้ในการควบคุมเสาไฟฟ้า ในการเบิกเสาไฟฟ้า การใช้งานเมื่อเข้าสู่หน้าจอหลักของแอปพลิเคชันนะครับ อันดับแรกเราต้องไปเพิ่มจุดกองหมอนก่อนนะครับ โดยคลิกที่เมนูภาพรวมคลัง แล้วก็มาคลิกที่เครื่องหมาย add ครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อการไฟฟ้า แล้วก็คลิก use กฟบ้านไผ่นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อกองหมอนครับ ผลิตภัณฑ์ พิกัด พิกัดตัวนี้ก็จะเป็นพิกัดของจุดกองหมอนนะครับ แล้วก็รูปภาพถ่ายกองหมอน เราจะสามารถเปิดหน้ากล้องหรือว่าเลือกรูปภาพในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับครับ สมมติว่าอันนี้คือรูปภาพถ่ายกองหมอนนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่อะไร แล้วก็คลิกเซฟได้เลยครับ นี่จุดกองหมอนก็ได้แล้ว ในนี้ก็จะมีบอกว่ามีทั้งหมดศูนย์ต้น คงเหลือศูนย์ต้นนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้เพิ่มเสานะครับ เราเพิ่มจุดกองหมอนไปนะครับ ทีนี้ในการเพิ่มเสานะครับ เราก็คลิกที่จุดกองหมอนนี้ก่อนนะครับ รายละเอียดก็จะขึ้นมานะครับ รวมทั้งแผนที่จุดกองหมอนด้วยนะครับส่วนด้านขวานะครับ จะเห็นเป็น รูปภาพของกองหมอนนี้นะครับที่เราถ่ายมาเมื่อกี้นะครับ ต่อไปเราจะทำการเพิ่มเสาไฟฟ้าเข้าไปนะครับ ซึ่งจะอยู่ในรายการเสานี้ นะครับ อ่ะทีนี้ในตัวภาพนี้นะครับ เราจะเพิ่มเสาเราให้เราคลิกปุ่มนี้ครับ อ่ะจะมีเป็นเหมือนพิน แล้วก็ปักเลยครับว่าเสาของเราอยู่บริเวณไหน นะครับ อย่างอันนี้นะครับ แล้วก็เอาเอามาปักไว้ตรงนี้นะครับ เสาต้นนี้ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม ห้า เก้า สี่ อย่างนี้นะครับ อันนี้ตัวเลขไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ห้า เก้า สี่ อย่างนี้แล้วก็ เลือกว่าเป็นเสาขนาดเท่าไหร่ สิบสอง เซฟ นะครับ นี่ก็จะเห็นรายการเสา คลิกตรงนี้นะครับ จะมี หนึ่ง สาม ห้า เก้า สี่ คือสถานะว่างขนาด แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตามที่เราขี่เข้าไปเมื่อกี้ แล้วก็จะเห็นตำแหน่งนี้ด้วย นะครับเสร็จแล้วเราสร้างเสาถัดไปครับ สิบสอง หนึ่ง สาม ห้า สาม สาม อ่า สองเสาเราเห็นไหมครับ นี่ข้อมูลเสานะครับ อ่า ผมเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ สิบสอง หนึ่ง สาม ห้า สาม สี่ ครับ สามเสาแล้วนะครับ ทีนี้ในตอนที่เราเลือกเสานะครับ เราอาจจะตั้งค่าตรงนี้ก็ได้ครับ เป็น เป็นขนาดเสาที่เราเพิ่มอยู่ปัจจุบันเนี่ย เราใช้บ่อยๆนะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้แล้วเลือก setting ครับ ขนาดเสาที่ใช้ประจำคือตอนนี้เราจะเพิ่มเสา สิบสอง นะครับ แล้วเราก็เซฟ ก็จะเป็นการโหลดสักครู่นะครับ สังเกตดูนะครับ พอเราพิน หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง ปึ๊บ เห็นไหมครับ เสา สิบสอง เขาจะ select ได้เลย select ไว้ให้เรา เราไม่ต้องมาเสียเวลาคลิกนะครับ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็เซฟเลย นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ หนึ่ง ห้า สาม สาม ห้า อ่า แล้วก็พิมพ์มาปักนะครับ คลิกถูก หนึ่ง ห้า สาม สาม ห้า enter ได้เลย หนึ่ง ห้า ห้า หก เก้า คลิกถูก หนึ่ง ห้า ห้า หก เก้า นี่นะครับ อ่า อ่า ให้ครบทั้งแถวเลย หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก สาม หก หนึ่ง ห้า หก สาม หก enter นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ อ่า เสามาแล้วจำนวน หนึ่ง สอง สาม อ่า กี่ต้น แปด ต้นนะครับ เราคลิกตรงนี้ดูก็ได้ แปด ต้นนะครับ ซึ่งสถานะว่างหมด สถานะว่างจะเป็นสีเขียวนะครับ มีเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ ซึ่งยังไม่ได้เบิกออก ทีนี้เราก็เพิ่มทีละแถวนะครับ เพิ่มเสาให้ครบจนจนครบทั้งหมดเลยนะครับ ในจุดกองหมอนนะครับ ในขั้นตอนของการเพิ่มแถว เพิ่มเพิ่มจุดกองหมอนก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่านานๆทีเราได้เพิ่มจุดกองหมอนจุดหนึ่ง แต่เราจะใช้จุดนี้นะครับ ไปตลอดจนกว่าจะหมดกองนี้ นะครับ อันนี้คือขั้นตอนของการเพิ่ม เพิ่มจุดกองหมอนนะครับ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับนี่ก็จะมีเลขรหัสเสาบอกว่าง แล้วด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นบอกว่ามีการ เบิกไปจากงานไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เบิกเสานี้นะครับ ครับ ถัดไปนะครับ เราก็จะไปทำการเบิกเสากันนะครับ ทีนี้ อันนี้ภาพรวมคลังนะครับ ทีนี้เบิกเสาก็คือเรามาคลิกทำรายการเบิกยืมนะครับ เสา จากจุดกองหมอน ล่าสุดก็จะมาปรากฏตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำการเบิกนะครับ เราต้องมาคลิกเครื่องหมายบวกในช่องที่เบิกนี้ครับ เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ทำการเรียกว่ามันเป็นเบิกหรือเป็นยืมนะครับ ผู้เบิกคือใคร อ่า อ่า ผมใส่ชื่อผู้เบิกแล้วก็ ชื่อทีมครับ เลขที่เอกสาร ครับ แล้วก็ชื่องาน ครับ เสร็จแล้วนะครับ ดับเบิลยู บี เอส ครับ อ่า ดับเบิลยู บี เอส นะครับ แล้วก็เลือกการไฟฟ้านะครับ แล้วก็ชื่อกองหมอนนะครับ นี่กองหมอนเราเพิ่มไปหนึ่งกองหมอน เราก็จะเห็นเท่าเท่าจุดที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ เซฟได้เลย นะครับ พอเซฟเสร็จนะครับ ในหน้าทำรายการเบิกนี่จะขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับ เรากลับมาหน้านี้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ได้เลย ทีนี้ในหน้า detail ของรายการเบิกเนี้ยมันจะมี button ให้เราเลือกนะครับ คือเพิ่มเสาที่เบิกนะครับ อันนี้เราก็คลิกพื้นที่ว่างได้เลยนะครับ จุดกองหมอน ที่เลือกมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะมาปรากฏตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วเราก็คลิกเลือกเพิ่มเสาที่เบิกนะครับ ดูก่อนก็ได้ครับ สมมติว่าเราจะเบิกเสานี้นะครับ ที่อยู่บนสุดนะครับ หนึ่งสามห้าเก้าสี่ นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ แล้วคลิกเพิ่มเสาที่เบิก แล้วก็มาเลือกหมายเลขเสาครับ หนึ่งสาม ห้าเก้าสี่ คืออันนี้ แล้วก็กดเซฟ นี่ครับ เสานี้จะมาปรากฏตรงนี้นะครับ หนึ่งสามห้าเก้าสี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง แสดงว่าเสานี้ถูกเบิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาอันนี้ หนึ่งห้าหกสามหก นะครับ เราก็มาคลิกเพิ่มเสาที่เบิก หนึ่งห้าหกสาม หนึ่งห้าหกสามหก อันนี้นะครับ แล้วก็เซฟ เห็นไหมครับ สองเสาแล้ว อ่า แล้วเราก็จะเอา หนึ่งห้า ห้าห้าศูนย์ หนึ่งห้า ห้าห้าศูนย์ อันไหนที่เบิกไปแล้วจะไม่อยู่ในตัวเลือกนี้นะครับ เซฟ อ่า เป็นสีแดง สามเสานี้นะครับ เราก็ได้ สาม เสาที่เราจะเบิกแล้วนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับที่เบิก สถานะงานรอตัดแซฟนะครับ สถานะเสารับเข้าระบบเรียบร้อยนะครับ ทีนี้รูปก่อนก็คือก่อนที่ช่างจะไปเอานะครับ ไปเอาเสา เราสามารถมาเพิ่มรูปก่อนตรงนี้ได้ แล้วก็รูปหลังตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่ารูปก่อนเนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละ คือยัง ยังไม่ไปรับเสานะครับ ยังไม่ไปเอาเสามาเลยเป็นแบบนี้ เพื่อให้เห็นความเคลื่อนไหวนะครับ ว่าก่อนที่เอาไป ไปยกเสามาเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็รูปหลังก็คือ อ่า ผมสมมุติว่าให้เป็น อ่า อันนี้แล้วกัน อ่า เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ คือไปยกออกหมดมาหมดแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้คือทำรายการเบิกเรียบร้อยนะครับ ของรายการนี้ ทีนี้เราจะส่งให้กับ อ่า ทีมงานที่จะไป ไปรับเสาก็คือนายเสรีนะครับ ทีม ศูนย์แปด นี้นะครับ เราก็คลิกแจ้งใน ไลน์ ครับ เราจะส่งข้อมูลนี้ให้กับนายเสรีนะครับ อ่า ในครั้งแรกที่เราคลิกแจ้งใน ไลน์ นะครับ มันจะขึ้นให้เราล็อกอินเข้า ไลน์ ที่เป็น ไลน์ พี ซี นะครับ แล้วก็คลิกเข้าระบบไปนะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้า loading นี้ ครั้งแรกนะครับ จะขึ้น มันจะขึ้นค้างอยู่ตรงนี้ ให้เราปิดไปครับ แล้วก็มาคลิกใหม่ครับ แจ้งใน ไลน์ อีกครั้งหนึ่ง อ่า เราจะล็อกอินเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ที่เข้านะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกเลยครับว่าเราจะส่งให้ใคร อ่า สมมุติว่าผมส่งไปที่ อ่า ตัวเองแล้วกันนะครับ เป็นมีโม่ไว้นะครับ ปึ้ง ส่งไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ใน ไลน์ นะครับ ของกลุ่มนี้นะครับ อ่า ในกลุ่ม อ่า ไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ ที่เราจะแชร์ให้เขา ก็จะมีเป็นแบบนี้ครับขึ้นมา นั่นก็คือเป็นข้อมูลบอกว่าเสาที่เขาจะไปรับเนี่ย เป็นตามที่เราใส่เข้าไปในนี้เลย หมายเลขเสาสามต้น ก็จะมีหมายเลขเสาพร้อมรายละเอียดอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเขาไม่ทราบเราก็คลิกตรงนี้ได้ เขาสามารถคลิกตรงพิกัดสถานที่จัดเก็บ ก็จะไปที่จุดกองหมอนได้ หรือเขาจะสามารถแชร์ให้เพื่อนคนอื่นก็ได้นะครับ คลิกที่แชร์เนี่ย มันก็จะเด้งมาให้เราแชร์ให้คนอื่นต่อไปนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้เมื่อกี้นะ อันนี้คืออันที่แชร์นะครับ แต่ผมส่งมาห้องเดียวกันนะครับ อ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถส่งให้ส่งให้กับทีมงานได้ ก็จะไม่มีการผิดพลาดลดความผิดพลาดลงได้ นะครับ แล้วก็มีการถ่ายรูปก่อนที่ไปรับหลังไปรับได้ด้วย นะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ภาพรวมคลังครับ ภาพรวมคลังจะเห็นว่า กองหมอนตัวนี้ครับ ที่เขาเบิกไปเมื่อกี้เนี่ย มันมีขึ้นเป็นสีแดงแล้ว แสดงว่ามีการเอาเข้าไป มีการมารับเสาไปแล้วนะครับ เรียบร้อยแบบนี้ แบบนี้คือ เราก็จะไม่สามารถที่จะไปเบิกเสาที่เคยเบิกไปแล้ว เลขก็จะไม่ซ้ำกัน นะครับ แล้วเราก็จะสามารถควบคุมได้ง่ายด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเราก็จะดูจากตรงนี้ก็ได้ว่าทั้งหมดมันมี แปด คงเหลือ ห้า แสดงว่ามีการเบิกไปแล้ว สาม นะครับ อ่า อันนี้คือส่วนในในส่วนของภาพรวมคลัง แล้วก็การทำรายการยืมเบิกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปให้ดูด้วยนะครับว่า รูปล่าสุดที่เขาไปเบิกเสาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เป็นรูปเป็นรูปภาพแบบไหนนะครับ โอเคครับ ถัดมาก็คือ เมนูด้านข้างนี้นะครับ จะเป็นเมนูกองหมอนนะครับ จะเหมือนกันกับตัวที่อยู่ภาพรวมคลังนี้ข้างนอกนี้นะครับ แต่นี้คือจะเห็นรายละเอียดทั้งหมดเลย ส่วนกองหมอนตัวนี้ก็คือคลิกเข้าไปก็จะเห็นรูปกองหมอนพร้อมกับ รายการรายการเสาที่อยู่ในกองหมอนนี้ครับ อยู่ในนี้เราก็คลิกวิวได้ นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าหรือเราจะเพิ่มเราก็มาคลิกตรงนี้ได้ นะครับ โอเค ถัดไปประวัติการเคลื่อนไหวเสา ตรงนี้จะเป็นประวัติของการเคลื่อนไหวเสา ไม่ว่าเสาจะอ่าอ่าถูกเบิกออกไปหรือยืมนะครับ ก็จะเห็นประวัติที่เคลื่อนไหวในนี้นะครับ ว่าใครยืมไปเวลาไหนนะครับ เมื่อกี้มีการเบิกไปสามเสาใช่ไหมครับ นี่ก็จะมีบอกว่าเบิกเข้างานไหนบ้างนะครับ ขนาดเท่าไหร่ นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ นะครับ อ่า ถัดมารายการเสานะครับ อันนี้คือรายการเสาทั้งหมดนะครับ ก็จะแยกเป็นกองหมอนแบบนี้ครับ ก็กองหมอนส, สถานีไฟฟ้าบ้านไผ่นะครับ มีอยู่แปด คลิกเข้าไปก็จะเห็นรายการเสาทั้งหมดของ อ่ากองหมอนนี้นะครับ อ่า ส่วน setting ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นขนาดเสาที่เราใช้ประจำ นะครับ อ่ะในส่วนของแอปนี้นะครับ ดีไซน์ออกมาให้ใช้ได้ทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็ในมือถือ แต่มุมมองของอาภาพรวมคลังและทำรายการเบิกเนี่ย มันจะเป็นมุมมองที่ใช้ในคอมใช้ในคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง ถ้าเราใช้ในมือถือนะครับ มันก็จะมีขนาดเล็กนะครับ จะจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นะครับ ยังไงก็แนะนำให้ใช้ผ่านตัวคอมพิวเตอร์ นะครับ ครับ กรณีที่เราต้องการลบข้อมูลนะครับ อย่างเช่นเราต้องการลบข้อมูลเสาอย่างนี้ครับ เราก็มาคลิกที่จุดกองหมอนก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกรายการเสานะครับ เราจะสามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยว่าเราจะลบเสาไหนนะครับ เสาที่เคยเบิกไปแล้ว ผมแนะนำแนะนำให้ให้ทำการลบนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ประวัติเราหายด้วยนะครับ อย่างเช่นเสาหนึ่งสามห้าสามสามนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นอันนี้ขึ้นมานะครับ รายละเอียดของเสานี้บอกว่าอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เราก็สามารถ edit คือแก้ไขนะครับ หรือจะทำการ delete ก็ได้นะครับ แก้แก้ไขในที่นี้อาจจะแก้ไขชื่อหมายเลขเสานะครับ จริงๆแล้วมันเป็น สามสิบ แล้วเราก็เซฟนี่ก็เป็น สามสิบ แล้วนะครับ ทีนี้เราจะลบนะครับ เราก็คลิกตรงนี้ได้เลย delete นะครับ เขาจะขึ้นข้อความมา confirm นะครับ แล้วก็กด delete อ่า เสา สามสิบ นี้ก็จะหายไปนะครับ นี่เสานี้ก็จะหายไปแล้วนะครับ อันนี้คือการลบเสานะครับ กรณีที่ต้องการลบกองหมอนนะครับ หรือเพิ่มกองหมอนนะครับอ่ะไปดูวิธีเพิ่มกองหมอนก่อน ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งกองหมอนนะครับ ถัดไปเราไปคลิก add นะครับ แล้วเราก็เลือกการไฟฟ้าเหมือนเดิม อันนี้อาจจะเป็นสฟฟ บ้านไผ่สองนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อันนี้อาจจะเป็น S-Tech นะครับ แล้วก็พิกัดนะครับ พิกัดเราก็เลื่อนไปตรงที่จุดกองหมอนนั้นอยู่นะครับอ่าแล้วก็ใส่รูปถ่ายกองหมอนครับ อาจจะเป็นรูปอันนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เซฟอ่าตอนนี้เราก็จะมีจุดกองหมอนสองจุดแล้ว สังเกตว่าเราคลิกที่จุดใดนะครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดของเสานั้นขึ้นมาพร้อมกับรูปภาพนะครับอ่าคลิกอีกจุดหนึ่งนะครับ เห็นไหมรูปก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่มีรายการเสาเลยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มเสาเข้าไปได้นะครับ อย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คลิกพินแล้วก็เลือกครับ อันนี้ตัวเลขชัดหน่อย หนึ่งห้าสี่สี่เก้า คลิกถูกครับ แล้วก็ หนึ่งห้าสี่สี่เก้า enter ก็ได้หนึ่งเสาแล้วนะครับ หนึ่งห้าสี่ห้าสี่ คลิกถูก หนึ่งห้าสี่ห้าสี่ enter หนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่ง ครับ enter นะครับ อันนี้เราก็จะได้เสาแล้วนะครับ คลิกไปปุ๊บก็จะเห็นรายการเสานะครับ พอคลิกเสาตรงนี้ก็จะเห็น คลิกที่กองหมอนไหนเราก็จะเห็นข้อมูลของกองหมอนนั้นขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนการเบิกก็จะทำเช่นเดิมนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ครับ ถัดมานะครับ เรามาดูวิธีการลบกองหมอนนะครับ อ่า เรายังอยู่ในหน้าภาพรวมคลังเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ เราดูที่แถบกองหมอนนี้นะครับ จะมีรูปถังขยะอยู่ ถ้าเราจะลบอันไหนก็คือ คลิกที่รูปถังขยะของแถบนั้นได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราจะลบสถานีบ้านไผ่สองนี้นะครับ เราก็คลิกรูป ถังขยะนี้นะครับ ก็จะขึ้นกล่องข้อความนะ แล้วเราก็ delete นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ตรงนี้มันยังค้างอยู่นะครับ ให้เราไปคลิกสถานี กองหมอนจุดอื่นนะครับ ก็เราก็จะไม่เห็นตัวกองหมอนนั้นๆแล้ว นะครับ ในกองหมอนนี้ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ลบกองหมอนนะครับ ครับสำหรับการใช้งานนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ตัวที่ทำออกมาคือเน้นให้ใช้ได้สะดวกนะครับ แล้วก็ใช้งานง่าย นะครับ โอเคครับ การใช้งานก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ